โอเคนะฮะ โอเคครับมีวิธีทำตรงนี้ อย่างนี้แหละ <laughs> จุก นี่เน่ <laughs> สกายแคมป์โอ้โห ก็จะมาทำเสียงคาเฟ่สิริ อู้อะไรอย่างนี้ โอเคครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Boom The Sky Channel นะฮะ วันนี้เราก็จะไม่ได้ล่าค่าหัว <laughs> วันนี้เราจะมาโจ้คน เฮ้ยมันดูเหมือนโปรใช่ไหมล่ะนี่ผมจะใช้นี่สปกี้ไทเดนในการบั๊กนะฮะอันนี้ไม่ใช่โปรนะนี่เป็นบั๊กนะ ไม่เชื่อผมใช่ไหมโอเคเรามาดูกันเลยอ่าโอเคเรามาถึงที่แล้วนะฮะโอเคสถานที่ทำได้ก็คือ นี่เลยฮะ ประตูไปหาคอมมิวนิสต์ ทำยังไงโอเคเดี๋ยวผมสอนนะ อันนี้ไม่ใช่โปรนะนี่คือบั๊กนะเออ อย่าเข้าใจผิดนะโอเค อ่า ทำอย่างนี้ รีบกดแซด เฮ้ยเอาใหม่ใหม่พลาดพลาดพลาด โอเคนะฮะ โอเคครับมีวิธีทำตรงนี้แล้ววิ่งชนประตูแล้วกดแซดเลย นี่อย่างนี้ อือ นี่แหละเอาไว้หนีคนอื่น <laughs> เวลาอินคอมแบทบทผมก็จะรีบฆ่าตัวตายเลย โอเค โปรไม่โดนแบนด้วย ผมก็เอาตัวไก่ทำแหละไม่มั่นใจโอเคงั้นผมไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรละโอเคเรามาชมกันเลยนะ โอเคนะมันก็จะมากวนคนให้หัวร้อนนะฮะ ให้ให้เขาวิ่งไล่ตามเรา แล้วให้เลือดน้อยก่อนโดนให้เลือดน้อยก่อนนะ ต่อไปเออเออโอ้ย มามามาอย่างเนี้ย โอ้ผมไม่เล่นมังกรนานโทษที อาจจะเล่นแบบดูแบบ ดูเป็นไงไม่รู้แหละ ดูเหมือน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 งกแก้งช้าน่ะ ไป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  โห อันนี้น่าจะเสือเพิ่งหัดเล่นแน่เลยดูอย่างนี้ละจึ๊บ โอ้โอ้ย จ้า เอา ของเงือกเหรอ โอเค งั้นก็ ตาเราหนีบ้างตาเราลันบ้างลัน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  <laughs> แต่เขาไล่งานนี้ก็ ก็จะหัวร้อนขนาดนอโอเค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 บักแม่งเลย เอ้ยไม่ติด โอ้โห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 รุนแรงนะเนี่ย เอ้ย โอ้โห คุณผู้ชมบอกไว้ก่อนนะบั๊กนี้มันทำโคตรยากเลย แวบแวบ โอเคนะเราจะจุกให้ให้เขาหัวร้อนดีกว่า ตอนนี้ตาเราลันบ้างงานนี้ ลัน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 ตาเราลัน ลันแม่งเลย แล้วก็ แวบ รีบกด อย่างนี้ <laughs> อย่างนี้แหละ เฮ้ยจะตามทำไมเนี่ย โอ้ยโคตรเกรียนโอเคฆ่าตัวตาย แล้วกลับมาสู้ใหม่ <laughs> กวน จุ๊บ ใส่บอกใส่บอก นี่มันจุ๊กคนล้วนจะมาล่าข้าหัวเนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย ตายซะ ตูม ตายเรียบร้อย โอ้ยนี่นี่มาล่าข้าหัวเราะ แหวบ โอ้ยได้ตัวที่สอง วันนี้เราจะมาล่อตีนคน ไอโมจิจะสู้ไหมสู้ไหมโมจิ ไม่สู้เดี๋ยวผมสู้เองนะ เฮ้ยเลย เฮ้ยเลย โอ้โห อะไรเจ้า อะไรปะ โมจิ เราจะมาทำตรงรับเวทลิง อู้ อะไรนี่เนี่ยเน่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 จะจะ มึงคิดจะล่ากูอย่างนี้เลยเหรอไปแล้วไปแล้วไปแล้วเว้ยจุ๊บ มา มามามา
กวนกวน เราจะมากวนตีนนะฮะ
แล้วก็พิมพ์แม่งเลย แม่งเลยไปไปอ้วน เราจะมายั่วโมโหมันนะฮะ วันนี้ จุก อย่างนี้แหละ <laughs> จุก เราจะมาปั่นประสาทให้หัวร้อนนะฮะเราไม่ได้โซติค่าหัวสักเท่าไหร่ จุ๊บจุก จุก เอ้ยโอ้โหโอ้โหลุม เรา จะทำตามสัญญา ขอเวลา ต้องนาน มันมันทำตรงไหนเนี่ยแม่งน่าได้แปดปีแล้วเฮ้ยไม่ทำอู้ เอ้ยอย่างเงี้ยนี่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  ลันแม่งเลย โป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  อย่างงี้ <laughs> โอ้ยติด ตอนนี้แล้วก็รอ in combat หมดนะฮะ แล้วก็ฆ่าตัวตาย น้องๆกดไลค์กด subscribe ทำให้พี่พี่ทำติดในรอบเดียวเนี่ย <laughs> โอ้ โยมโมโหมาก ไปละ ถ้าน้องๆกดไลค์กด subscribe นี่พี่จะทำติดในรอบเดียวเลย นี่ นี่ แน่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 เผาเงือกซะด้วย เอ้ยจุ๊บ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  ไม่ติด แน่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 เปิดเปิดเผาเปิดเผา ไม่เปิดประตูไม่เปิดประตูตายนะตายนะ นี่แน่ สกายแคมป์โอ้โห โอ้ยมันมันผิดกฎแล้ววะ เขาไม่ได้บอกว่าห้ามเล่นฟ้าซะหน่อยนะ ไอ้เหี้ยนี้ โอ้ยเด็กมันหัวร้อน โทษที โอ้โอ้ยเน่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 จุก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 เน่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  เน่เน่ร้องไง ลันเอา ข้าแต่พี่นี่ แม่งเลย นี่หมดแต่ร้องหมดแต่ร้อง หมดแต่ร้องหมดแต่ร้องหมดแต่ร้อง โอเค ไม่ไม่ใช่คลิปจูละคลิปผสมผสานแล้วงานนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จุก จุก อ่ะเอ้ยอย่าไม่ ไม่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  ไม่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 เอ้ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ จุก ติดไม่ติดก็ไม่รู้แหละ เราต้องหนีก่อนอันดับแรก แล้วก็หนี ท่าทางจะหัวร้อนน่าดู ตึ๊บตึ๊บตึ๊บหนีหนี <laughs> ไม่โดน runner เออ เออ ตัด นี่เนาะโลกเออร้อง ร้องกูรัน ทั้งที่ยังไม่ได้ฆ่ากูได้สักตัวเลย ร้องกูรันแล้ว เป็นอะไรนี่ มันผิดกฎตรงไหนว่าห้ามหนีนะคุณผู้ชม คุณเข้าใจไหมกับเด็กคนนี้นะ คุณเข้าใจกับสองคนนี้ไหม สามสิบ เอ็ม ซะด้วย เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้มารีเจ็ด เอ็ม มาย้ายฝั่งอยู่ที่สามสิบ เอ็ม เออ เข้ามาโคตรสูงแต่ฝีมือโคตร
กากเลย
ไม่ได้ดูถูกนะ มันอารมณ์เกมจริง คุณผู้ชม นี่ตึ๊บ ติดไหม เออ โอเค ทีนี้ก็ถึงเวลาพอสมควรละ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe แก่ช่อง Boom The Sky Channel ด้วยนะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย โอเค จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ความจริงตรงนี้สามารถทำได้นะคุณผู้ชม ไม่ใช่ตรงประตูคาบินติสอย่างเดียวหรอก ดูนะ นี่ นี่ เห็นไหม ไม่ใช่ตรงเดียว ตรงนี้ก็ทำได้ ตรงนี้ก็ทำได้นะ ดูไว้ กด นี่ อย่างนี้เลย มันจะติดง่ายกว่าโลกสามอีก มันก็แล้วแต่คนด้วยแหละ นี่ แต่จะบอกให้ ช่วงจังหวะ ช่วงจังหวะตรงนี้ ช่วงนั้นอะไรนะ เดี๋ยวจะตัดภาพให้ดูเลย นั่นแหละ แล้วก็รีบกดแซดเลย ตอนเท่านี้แหละ นี่ โอเค เหมือนโปรไหมล่ะ จริง มัน มันไม่ใช่โปรหรอก มัน มันบั๊กเนี่ย เขาเรียกว่าบั๊ก เรือผี แต่ทำให้ดู ปึ๊บ นี่ ตรงนี้ก็ทำได้ นี่ เห็นไหม คุณผู้ชม จริงๆก็ทำได้ทุกที่แหละ ที่เกี่ยวกับเข้า เข้าวาร์ปได้นะ หวังว่าน้องๆจะสนุกกับคลิปนี้นะฮะ โอเค ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เย่เย่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ